ความฝันของข้าพเจ้า ถ้าเกิดที่นั่งตรงนี้ไม่ใช่ดิฉัน แต่เป็นเพื่อนๆในรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็คงจะตอบประมาณว่า ความฝันของดิฉันก็คืออยากให้พ่อแม่เนี่ยอยู่สุขสบายไม่มีหนี้มีสิน ไม่มีโรคมีภัย และดิฉันมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มีเงินทองมากมาย มีลูกที่ดี มีสามีที่ดี และนำเงินเนี่ยไปจุนเจือในครอบครัวได้ไม่ขาดตกบกพร่อง แต่ตอนนี้ดิฉันอายุ สิบสี่ ปี และกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ความฝันอันสูงสุดของข้าพเจ้าก็คือ การที่จะเห็นสังคมไทยของเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และประชาชนทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดี กล้าคิดกล้าทำ กล้ามีความคิดเป็นของตัวเอง และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญ กล้าที่จะยอมรับฟังเสียงส่วนมากและนำมาปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองขาดตกบกพร่อง อยากจะให้ประชาชนราษฎรเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบเสมอภาคไม่เกิดการเหลื่อมล้ำต่ำสูงในสังคมไทย เพราะดิฉันก็ทราบถึงปัญหาแล้วก็ติดตามข่าวมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองหรือการปกครอง แต่เราจะไม่พูดถึงดีกว่าเนาะ แต่สิ่งที่ดิฉันสามารถพูดได้และทำได้ในรอบ สิบสี่ ปีนี้นะคะ ก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่ดิฉัน แต่ประชาชนทุกคนรวมถึงเยาวชนทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ คือเราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทำให้มีประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมมากที่สุด และตระหนักต่อหน้าที่ตัวเองนะคะ ว่าเราต้องทำแบบไหนถึงจะมีประโยชน์มากที่สุด โดยเราจะต้องทำแบบซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีการคดโกง ไม่มีการคอร์รัปชันแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดประชาชนดีแล้วเนี่ย ทุกคนทำแบบที่เราพูดแล้วนะคะ สังคมมันก็จะดีตาม และรวมถึงประเทศชาติก็จะดีตามเหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือฝันของดิฉันนะคะ ฝันที่ไม่กล้าฝัน แต่ตอนนี้ก็ฝันแล้วก็พูดให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะ ก็หวังว่าประเทศของเราจะพัฒนาในไม่ช้านี้นะคะ ก็หวังว่างานเขียนสร้างสรรค์ของดิฉันเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำหน้าที่ของเราให้มาก ตระหนักหน้าที่ของเราโดยคำนึงถึงส่วนรวมเป็นหลักค่ะ